สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการเสียงใสในร้านลับครับผมครับ
วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปที่ร้านงัวนุดโดครับแถวแถวประชาชื่น
เรานัดเขาไว้บ่ายสอง
เออ
สายแล้ว เริ่มสายแล้วฮะ
ไปละครึ่งชั่วโมงละครึ่งชั่วโมงละ
ไป
เดี๋ยวเจอที่ร้านทุกคน
ไปไปไปเดี๋ยวไปเจอที่ร้านดีกว่า
นี่ทุกคนใกล้ถึงร้านงัวที่เราจะมารีวิวนั้นนะครับ นี่
นี
ไอ้บังป้ายโค้ดไว้
่ร้าน
นี่คือร้านงัว
ทุกคนครับ เรามาถึงแล้วร้านงัวประชาชื่นครับผม
เย
เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน้ร้านกันว่ามีอะไรกินบ้างครับไป
ไปเลยครับหอมมากครับ
อย่าลืมวัดอุณหภูมิด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโห
สวัสดีครับ
ร้านเป็นแนวบรรยากาศญี่ปุ่นทุกคน
บรรยากาศญี่ปุ่นมาก
บรรยากาศญี่ปุ่นมากนะครับ
เนี่ยครับ
อันนี้เป็นพี่เจ้าของร้าน
ใช่ชื่อพี่อะไรครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อน็อตนะครับเป็นเจ้าของร้านงัวครับผม
พี่น้อยครับผมมาร้านนัวเสียงแสมาร้านนัวทั้งทีเนี่ย
ครับผม
พี่มีเมนูอะไรแนะนำให้ผมบ้างครับ
อ่าถ้าทางร้านเราก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นเนื้อ ribeye ลมควันเป็นทางร้านเราเป็นเส้นสดนะครับทำเองใช่ครับเป็นเนื้อ smoke ครับเนื้อออสเตรเลียลมควันแล้วก็จะเป็นเนื้อสับไข่ดิบแห้งครับแล้วถ้าเกิดว่าอยากได้ทานหลายๆอย่างก็จะเป็นมีตัวเนื้อรวมด้วยครับครับทางร้าน
ดูดูดู
ที่ว่าเส้นสดนี่คือ
เรา ก็คือเราคิดเองครับคิดเองทำเองใช่ครับ
เอ้ยยะ
ก็คือทำตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับเริ่มตั้งแต่ผสมแป้งเลยครับเลือกชนิดแป้งอะไรเงี้ยส่วนผสมต่างๆอะไรเงี้ยที่จะออกมาให้มันเป็นเส้นของทางร้านเราอะไรเงี้ยครับ
นี่แหละการอาหาร
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
อาหารที่จะอร่อยต้องทำตั้งแต่ต้นน้ำนะต้องทำตั้งแต่เส้นวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ถูกต้อง
เลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราสั่งอาหารกันก่อนดีกว่านะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวว่าแต่ละชามแต่ละถ้วยแต่ละเมนูของพี่น็อตเขาเนี่ยจะเจ๋งขนาดไหนครับ อ่ะทุกคนครับก็จากที่เราดูวิธีการทำราเมงเส้นสดกันไปแล้วเมื่อกี้นะครับ
ครับผม
ทุกเมนูมาอยู่ที่นี่แล้ว พร้อมกับพี่น็อตนะครับเจ้าของ
ครับผม
ครับผม
ร้านของเราเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันแต่ละเมนูว่ามีที่มาที่ไปยังไงเอางี้พี่แต่ก่อนที่จะมาสัมภาษณ์เมนูอะครับ
อือฮึ
ผมอยากรู้ว่างัว
อ่า
ทำไมต้องเป็นงัวพี่
ที่มาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากครับก็คือเกี่ยวกับเนื้อก็คือเนื้อวัวเนื้องัวอะไร
นะฮะ เนื้อวัวอ๋อ
เนื้อวัวเนื้องัว
ใช่ครับแต่ถ้าไปดูในพจนานุกรมแล้วมันก็รากศัพท์มันก็มาจากภาษาอีสาน
อ่าอ่าใช่
อืม
ตามพจนานุกรมนะครับอะไรอย่างเงี้ยแต่คือหลายๆจังหวัดเขาก็ใช้กันคำนี้
ครับผม
แต่ชื่อไทยไทยประวัติชื่อไทยไทย แต่สไตล์ร้านเนี่ยมาแนวญี่ปุ่นเฉย
ใช่
มันแบบมันยังไงกันพี่
โอ้โห
ผมว่ามันเราเอาอะไรหลายๆอย่างมา mix เข้ากันมากกว่า มันก็เลยออกมาโดยดูโดยรวมมันเลยดูเป็นญี่ปุ่น ด้วยการที่ผมจัดจานการที่เรา decorate ร้านแต่งร้าน
อ่า
อะไรอะไรมันก็เลยดูไปในแนวทาง
อืม
ที่ดูเป็นญี่ปุ่นไปซะเยอะ
อ๋อ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ครับผม
แต่ผมว่ามันก็ลงตัวนะค่อนข้าง
ใช่
อ่าใช่
เจ๋งนะคือพอมันเข้าแบบเอามาผสมกันแล้วเนี่ยมันดูเข้ากัน
ใช่
มาเริ่มกันที่เมนูแรกเลยดีกว่า
เข้าเลยเลยใช่ป่ะ
อ่า
อ่าได้เลยพี่
อันไหน signature ที่คนแบบ the best seller ที่เขาแบบสั่งบ่อยที่สุด
ก็จะเป็นตัวนี้ครับก็จะเป็นเส้นสดเนื้อรวมครับ
ตัวนี้
เป็นเมนูแรกเลยป่ะพี่ของร้านนี้ที่
อ่าถ้าเป็นเมนูแรกเลยจะเป็นตัวนี้ครับจะเป็นเส้นสดเนื้อเนื้อลมควันก็คือเป็นเนื้อเอ่อออสเตรเลียใช่ครับเป็น ribeye ครับ
เนื้อ smoke อืม
smoke
อ๋อ
ครับผม
ที่มาที่ไปของไอ้ตัวแรกนี่คือยังไงพี่
อ๋อ
ก็คือทุกอย่างในร้านเนี้ยครับเกี่ยวกับทางด้านอาหารอย่างเดียวนะครับเราใช้เวลาคิดคิดกันปีหนึ่ง
ครับ ครับ
ใช้เวลาหนึ่งปีในการคิดแค่เมนูเนี้ยเมนูเดียวใช่ครับเมนูนี้เมนูเดียว
เมนูเนี่ยนะ
โหไม่ธรรมดานะฮะ
โคตรพิถีพิถันน่ะ
ลองไปเรื่อยครับลองนู่นลองผิดลองถูกอะไรเงี้ยสุดท้ายเราก็ไปจบที่เนี่ยครับไอตัว
เออ
ribeye เนี่ยครับ
อืม
ก็อ่าก็เสร็จปุ๊บอ่าเราได้เนื้อมา
อ๋อ ครับผม
พอได้เนื้อแบบอย่างที่เราพอใจแล้วก็เลยมาคิดว่าอ่ะแล้วเราจะกินไอเนื้อตัวเนี้ยกับอะไรงั้นเราลองกินแบบกับเส้นดูไหม
ครับผม
เออ
ก็ไปเอามาเลยครับก็ไปเอาเส้นมาไปเอาเส้นตัวนู้นตัวนี้มาลองกินดูมันมันไม่ได้อ่ะอืม้ก็เลยแบบสุดท้ายเฮ้ยไม่ได้แล้วว่ะก็ต้องทำเส้นเองแล้วล่ะถ้า
อ่า ไม่โอ ครับผม
เย
มันถ้าถ้ามันกินแล้วมันไม่อร่อยอยู่นั่นน่ะ
้
ครับ
ก็ปั้นกันนานนะครับปั้นกันนานเพราะว่าเราทำมือนึกออกไหมทำเส้นอะมันต้องนวดมืออะไรอย่างเงี้ยนานครับทำจนปลาเครื่องกันหลายรอบเหมือนกันแบบไม่ได้สักทีว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
เฮ้ยแต่พี่ก็ดูเป็นคนแบบลงลึกเลยนะ
ใช่ใช่
คือแบบ deep ทุกวัตถุดิบเลยนะ
ใช่
ตั้งแต่เนื้ออ่ะพอได้เนื้อสรรหามาเครื่องเทศหมักหมัก
อ่า
อืม
ปุ๊บอ่ะได้แล้วก็เหลือเส้น
เหลือ
ใช่
เฮ้ยแม่งไม่โดนเว้ยอันนี้ไม่โดนเว้ย
เส้น
ใช
อ่า
เดี๋ยวกูทำเองแม่งเลย
่ อ่าพอเราพอเราได้พอเราได้เส้นที่เราต้องการปุ๊บแล้วเงี้ยอ้าวเหลือซุปอ่ะคราวเนี้ยเหลือซุปผมก็ไปเอาไอ้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อทั่วๆไปเอามาเทใส่กินกับเนื้อกับเส้นผมเนี่ยมันก็ไม่ได้อ้าวมันก็ไม่ได้มัน
ขนาดนี้ ครับ อ่า ไม่
มันยังไม่โดนอีกยังไม่ว้าวอีก
ก็ดู เออมันก็
โอ้
ก็ทำกันอยู่นานครับน้ำเพราะว่าเราไม่รู้จะเอาอะไรเป็น base หลักมากเลยฮะ
อ่า
อื ม
แต่ว่าพอมีพอดีมีวันหนึ่งคุณแม่แม่ผม
ครับผม
ทำต้มเนื้อมาเนี่ยแหละก็กินดื่มกันอยู่เนี่ยแล้วก็เอาไอ้ต้มเนี้ยมากินก็รู้สึกว่าแบบพอกินแล้วก็มองหน้ากันเลยแบบเฮ้ย
อ่า ครับผม
เฮ้ยแม่งใช่
กูว่าไอ้อันเนี้ยแหละมาอยู่กับเส้นกับเนื้อเราได้
ใช่แล้ว
feel เหมือนเราเจอสาวอะพี่
ใช่แต่ว่าก็เอาเขามาแต่งตัวหน่อย
อ๋อ
อ่าเอาเขามาใส่ใส่เสื้อใหม่ตัดผมใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับคือถ้าไม่ได้คุณแม่เนี่ยอันเนี้ยมันก็อาจจะไม่เสร็จก็ได้
ครับผม อืม
ใช่แล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บก็เป็นเรื่องท็อปปิ้งแล้ว
ครับ
อืม
แล้วเราก็เลยบอกว่าโอเคเราขายเนื้อ
ครับ
เราขายเนื้อเราก็จะให้มันเป็นเนื้อจริงๆ
อืม
เราก็เริ่มจากการที่โอเคแต่ของเราร้านเนื้อเราก็ต้องเป็นกากเนื้อ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหม
อ๋อ นี่เป็นกากเนื้อเหรอพี่
ใช่เราก็ต้องกากเนื้อเราก็เริ่มจากเอามันเนื้อมามาเจียวก่อนใช่ไหมเจียวเพื่อให้ได้น้ำมัน
มาอ่าครับผม ครับ
อืม
แล้วเราก็เอาน้ำมันเนื้อนั่นน่ะไปเจียวหอมกับกระเทียมอีกทีหนึ่งอ่าก็คือสบายใจได้ฮะทุกอย่างเป็นเนื้อวัวหมด
อ๋อ
อันนี้
อ่ะ
อ่ะ
ครับผม
โอเค หลังจากที่เราฟังประวัติร้านประวัติ
ครับ
อืม
เมนูแต่ละอันแล้วเนี่ย
ครับผม
ถึงเวลาเด็ด เราจะชิมแต่ละเมนูแล้วก็ให้พี่อธิบายว่าแต่ละเมนูมันมายังไงใช่ไหม
อืม
ครับผม
เออเริ่มจากไอตัวแรกที่
อ่ะเดี๋ยว ตัวนี้
เปิดร้านเลยดีกว่า
อ่าตัว
signature
นี่เจอเลย
ผมขออนุญาตเป็นผมเลยครับ
แรกเลย
ดูทรงหิวนะคุณอ่ะ
คลุกก่อนฮะ
อ่าเชิญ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 
คลุกก่อนได้เลยครับ
เฮ้ย
ต้องคลุกก่อนนะครับ ต้องคลุกก่อน
เอาเนื้อไม่ได้วะ
อ่ะได้แล้วแต่แล้วแต่คุณเลย
มีชิ้นเนื้อ
อืมเป็นไง เส้นเป็นไง
เส้นนุ่มคือแบบว่ากินแล้วแบบว่าละลาย
เส้น
ส่วนน้ำซุปก็เป็นรสชาติที่แบบว่า ไม่เหมือนร้านทั่วไปดีกว่า
อืม
เออเป็นแบบเคี่ยวแบบ
มัน มันประมันประหลาดครับ
เข้มข้นอะไรเงี้ยของรสชาติเนื้อจริง
อืม
ๆ อันเนี้ย
โอเค
อืม ครับผม
เมนูนี้เปิดร้านตั้งแต่เปิดร้านมาแล้วเมนูถัดไปที่พี่คิดค้นเป็นเมนูไหน
ใช่
เดี๋ยวผมชิมตามเมนูนั้นเลยื
อ ม
เราเป็น journey กันมาเลยดีกว่า
อ่า
อ่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็นแห้งแล้วครับ
เป็นแห้ง
เอาแห้งเนี่ย
ใช่เมนูแห้งคือเราต้องคลุกก่อนทาน
ครับผม
อ่า
ใช่
อ่ะเติร์กรับหน้าที่เลยคุณ
เลยฮะ
Terk เป็นคนชิม
ดูครับทุกคน
ไข่สด
อันนี้ชื่อชื่อเมนูอะไรนะครับ
เส้นสดเนื้อสับไข่ดิบแห้ง
ไม่แห้งเขาอะจะเสิร์ฟคู่กับน้ำซุปนั่นก่อน
น้ำ
ขออนุญาตถอดแมสก่อนนะฮะ
เชิญเชิญเชิญ
อร่อยมากเลยครับ เป็นไงครับ
ยัง
อืม
เฮ้ย
อืม
ไง
มันมันนัวไปหมด มันอร่อยมากเลยอะ
นี่กูกลืนน้ำลายตามเลยนะเนี่ย
ทุกคน ทำไมเหรอ
จริงๆครับ
ชิม
ตากูมากแล้วทีเนี้ยแหม
มัน มันหยุดไม่ได้
ตากูมากแล้วล่ะ
อ่ะต่อไปตากู
เฮ้ย กูก่อนเลย
อ่ะต่อไปเมนูไหน
จอเมนูนั้นเมนูไหนหรอพี่
เป็นเนี่ยครับเนื้อซี่โครงตุ๋นครับ
อีผมจะกิน
เออ
สุดนะฮะ
จริง
ซี่โครงตุ๋น
ใช่ครับ
จริง ๆผมจะเล็งชิมชามนี้อยู่นะเนี่ย
อ่ะคนของกู
เออแบบน่าน่ากินสุดอ่ะ
ผมขออนุญาตนะครับทุกคนเป็นตัวแทนให้กับทุกคนนะครับ
จริงๆมันคือเนื้อโกเบแหละครับแต่เราไม่ได้
ใช่
มีเนื้อโกเบด้วยเนื้อโกเบด้วย
โฆษณาอะไรมาก เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีตัวจริงมาแบบ
ใช่ไหม
อ๋อ
ขออนุญาตนะครับ
เราก็เลยเรียกว่าเป็นเนื้อซี่โครงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
คือเล็งจริง ๆ เล็งชามนี้อยู่
อ่ะกูไม่ให้
ก็ไม่เป็นไร เฮ้ยโอ้โห นี่มึงเรียกชิมเหรอเนี่ยพอกันไก่เต๋อเลย
จริงจริง เนี่ยผมใส่
เฮ้ยเนื้อ
ตุ๋นไป
คือยังไม่พอ
นี่ทุกคน
เนี่ยขออนุญาตกูไม่อนุญาตนะโอ้โห
เอาให้สุด
เป็นไงครับ ไง
ไว้เลย
พูดดิครับ พูดดิยังไงบ้าง
เอ้ยกูกลับบ้านพี่นุกกันเลยนะ
กู
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อร่อยครับอร่อย
เนื้อเนื้อ อันเนี้ยเนื้อ
เนื้อเนื้อนุ่ม เนื้อแบบ
อืม
รสชาติเนื้อ
ละลายในปากเนื้อละลายในปากเลยขออนุญาตต่อไปมาถึงเมนูต่อไปครับพี่
อ่ะ เมนูต่อไป
ก็เนี่ยครับก็จะเป็นเนื้อรวมเนื้อรวมก็จะคล้ายๆกับสองตัวนี้ก็คือได้ทานทั้ง
เนื้อรวม
smoke แล้วก็ตุ๋น
อ๋องั้นผมก็อาจจะรับหน้าที่
อ๋อ
ชิม
เอาอีกแล้วเหรอ
ชิมอีกแล้วเหรอ
เอาอีกแล้วเหรอครับ อ่ะ เดี๋ยวให้พี่โอ
อ่ะให้โอดีกว่าใกล้ๆใกล้ๆอ่ะ
ให้พี่โอรับหน้าที่นี้ไป
โหนี่คือ
อีกหนึ่ง
เนื้อรวมอันนี้อันนี้อันนี้
เนื้อรวม
best seller ครับ
อีกหนึ่งเมนูที่
best seller
เออ
น่าสนใจ
ผมได้ชิม best seller ร้านงัวทุกคน
ใช่ครับเอาผมพูดตรงๆนะเนื้อระดับนี้กับวิธีการทำแบบ
อ่า ครับ
homemade อย่างนี้สตาร์ทที่ร้อยยี่สิบบาทอย่างเนื้อรวมเนี้ยผมก็แค่ร้อยสี่สิบ
อ๋อสตาร์ทร้อยยี่สิบบาท
ใช่ได้
ได้กินทั้งเนื้อออสเตรเลียแล้วก็เป็นเนื้อซี่โครงตุ๋นด้วยอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ได้บรรยากาศญี่ปุ่นไปด้วย
ใช่น้ำมันก็เป็นมันเนื้อครับก็น้ำมันเนื้อมา
นั่นเนื้อวัว
ชิมครับผม
โอ้โห
เฮ้ยเนื้อ smoke อร่อย อร่อยพี่
อืมใช่ครับอย่างเรา smoke
เหมือนมันได้กลิ่น
เราใช้ไม้ลิ้นจี่จากจังหวัดน่าน
เฮ้ยเนื้อ smoke หอม
พิถีพิถันมาก
เนื้อ smoke หอมเนื้อ smoke หอม
เนี่ยฮะแนะนำให้ลองใส่พริกขั่วดองดู
อ่ะ
ต้องใส่ตัวน้ำจิ้มของอันเนี้ยของเราไปครับ
ครับ
มันก็จะมี <coughs> มีความแบบเป็นเป็นไทยเพิ่มขึ้นมันมีทานได้หลายวิธีครับบางคนแบบถ้าเป็นแบบ feel เชงเชงหน่อยเขาก็จะหยิบเนื้อมาจิ้ม
อ๋อครับ
อ่าหรือแบบถ้าบางคนอ่ะทานมาสักครึ่งชามอยากจะเปลี่ยนรสชาติอ่ะเขาก็ใส่ลงไปในน้ำซุปเลย
อ๋อ
อ่าหรืออย่างอันเนี้ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีคือใส่ไปในช้อนตัวเองเพื่อไม่ให้น้ำซุปมันเสียดีครับ
ครับ
ผมศึกษามา ผมศึกษามา
คุณมันคนโกหก
อันนี้จะเป็นอีก feel หนึ่งที่ใส่
ใช่ครับจะเป็นอีก feel หนึ่งใส่พริกขั่วดองไป
พริกขั่วดอง
อันนี้กินแล้วจะออกไทยๆหน่อย อ่ะ
อืมใช่
อืม
ดูก็แบบไทยเข้ามาเลย
ครับ
พูดง่ายๆครับ
มีความเปรี้ยวความเผ็ด
อ่าเหมือนแก้เลี่ยนว่างั้นดีกว่า
อันนี้เมนู
อืม
ต่อไปเลย
สุดท้ายแล้ว
เส้นสดเนื้อสับน้ำอะครับ
เส้นสดเนื้อสับ
ครับ
ใช่ครับก็เป็
อ่า
อ๋อ
นเนื้อสับที่เราเคี่ยวอยู่ในน้ำซุปมาตลอดทั้งวันครับแล้วก็เอามาปรุงรสนิดหน่อยแล้วก็นำมาจัดจาน
อ่า อ๋อ
ว้าว
เสิร์ฟ
อ่ะอันนี้อ่ะเตอชิม
ผมเลยใช่ไหม
เออ ให้เตอ
เลยใช่ไหมอันนี้ก็คือแคป
ยอม
กากอ่า
เนื้อ
กากเนื้อ
คือกากเนื้อ
กากเนื้อ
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 ใช่
กากเนื้อ
เฮ้ยอร่อยเออแนะนำกากเนื้อ
คนดูนะฮะกากเนื้อ
กูก็ชอบกากเนื้อเลยอ่ะ
ขอ ขอสักสักหนึ่งกรึบก่อน
เออเอาเพียวๆเลยเพียวๆ
เน้นเน้นแกลก
เพียวๆไป
รสชาติแปลกใหม่
ใช่
ผมไม่เคยกิน
อ่า
ใช่กูไม่เคยกิน ก็เลยแบบว่าชอบครับ
ผมรู้
ไม่เคยกินกากเนื้อไง
ครับ
เออ
อ่ะจะเล่นเล่นอะไรไหม
เออ
ไม่เล่นไม่เล่น
แต่จริงๆก็มีคนทำเยอะนะครับแต่แค่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยได้รับความนิยมสักเท่าไหร่
เออ
เฮ้ยผมผมเคยเห็นคนญี่ปุ่นเขากินแบบอย่างนี้เลยนะ
เออ
สูตรละสูตร
เออเส้น
เออ ขอขอลองขอ
สูตรดัง
เดียวแต่อันนี้คือ
ลองได้ไหม
โอ้โห เฮ้ยโอ้โห
ๆโอ้โห ไม่เกรงใจพวกกูนะ
ไอ้เหี้ย กูไม่ได้ให้มันชิมเลย
อันนี้อันนี้พี่เขาว่า
งั้นผมขอชิม
ใช่อันนี้พริก
อ่า
เผ็ด
พริกขั่วมันเนื้อ
พริกคั่วมันเนื้อนะครับทุกคน
ใช่ครับ
ใส่นิดเดียวพอพี่เขาบอกเผ็ดมาก
ใช่หืมโหดว่ะ
เออพี่โอพี่
ขอเตือนแล้วนะว่าเผ็ดนะ
พี่ยังบอกโหดเลยอ่ะ
แล้วก็
ใส่พริก
อร่อย
ก็โอเคชิมครบทุกเมนูแล้วก็ต้องบอกว่าระดับห้าดาว
ใช่ สุดยอด เพราะว่าพี่เขาพิถีพิถันมากนะครับกับแต่ละวัตถุดิบแต่ละ
ขอบคุณครับ
ใช่อ่ะ
เมนูอ่ะทีนี้ร้านนี้เปิดปิดยังไงครับพี่
ร้านเปิดทุกวันนะครับไม่มีปิดครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็จะเปิดเป็นรอบก็จะเป็นรอบเช้าก็จะเป็น 10โมงครึ่งถึงบ่ายสองแล้วก็จะพักเบรกสักแป๊บหนึ่งแล้วเปิดทีช่วง5โมงเย็นถึงประมาณ2ทุ่มครับ
ครับ ครับ ผม
last order ก็จะอยู่ที่ประมาณทุ่มครึ่งอะไรประมาณเนี้ยครับใช่
ครับ
ครับ
อืม
เปิดทุกวันนะฮะเปิดทุกวันไม่มีปิดฮะใช่ครับ
เปิดทุกวันนะครับ
walk in เข้ามาทานได้
สามารถโทรมาสั่งได้อะไรได้ปกติอะไรเงี้ยครับไม่มีปัญหาใช่
แล้วร้านตั้งอยู่ตรงไหนครับพี่
เอ่อร้านอยู่ตรงริมถนนนะครับเอ่อถนนเตชะวนิชนะครับใกล้ๆ SCG เนี่ยครับ
ครับครับผม
หรือไม่ก็เข้าไปดูในเพจร้านได้นะครับอืม
ใช่ครับ
ครับผม
อ่ะงี้เดี๋ยวเราสามคน
ก็
กับ
ขอบคุณพี่
เอาคุณพี่จะไปกิน
แล้วก็เดี๋ยวขอตัวไปกิน
เกินมาหลายอึกแล้วเนี่ย
ขอตัวกินก่อน
ได้เวลา
ไม่ไหวแล้วผมขอโทษนะครับ ขอบคุณพี่น้องครับฝากร้าน
ครับขอบคุณมากครับ
งัวด้วยนะครับทุกคน เป็นอีกหนึ่งร้านลับของเสียงใสที่เราว่า
ร้านงัว
the best สุดๆเลยจริงๆ
ใช่
ผม
นะครับงั้นวันนี้ขอชิมไอ้ห้าเมนู
โอเค ชิมไปก่อนดีกว่าต่อต่อเนื่องต่อเนื่องขอต่อเนื่อง
ขอตัวไปกินก่อนละ
ต่อเนื่องต่อเนื่องครับผม
โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ผม
ครับ เอ่อก็หมดไปอีกหนึ่งมื้อสำหรับเสียงใสในร้านลับนะครับผมกับร้านคุณภาพนี้งัว
สุดยอด ใช่สุดยอดเลย งัวฝากไว้ด้วย
งัว ใช่ครับเป็นร้านราเมงที่ the best จริง ๆ นี่ แถมซื้อกลับบ้านกันไปด้วยนะครับ
ถือ เออนี่อร่อยจริง
เอายังไงถ้าใครนะครับที่ต้องการหาร้านแปลกๆใหม่ๆ ร้านราเมงที่อร่อยเป็นซุปเนื้อมีแบบเนื้อเพียวๆเลยเนี่ยก็แนะนำร้านงัวนะครับ ร้านนี้นะครับแถวบางซื่อเนาะวันนี้เราก็
ๆลาไปก่อน
ต้องขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเสียงใสในร้านลับด้วยนะครับผม และคลิปหน้าเราจะไปร้านไหน ก็เดี๋ยวติดตามกันด้วยนะครับ
ติดตาม โอเควันนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบายยูฮูตืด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 